คนเราทุกวันนี้ก็เพราะว่าความทะนงตน คิดว่าตัวเองเหนือคนอื่น คิดว่าตัวเองไม่เสมอคนอื่น หรือว่าไม่ด้อยกว่าคนอื่น ทะนงตัวเองเกินไป ก็คิดว่าตัวเองนี้ฉลาด แต่แฝงด้วยความเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด ในความฉลาดเช่นนี้มันเป็นการเบียดเบียนคุณโยม คนเรานี่นะคิดว่าตัวเองฉลาด ก็เหมือน ปราชญ์ท่านพูดไว้ว่า ไอ้คนฉลาดส่วนใหญ่ ฉลาดเป็นกรด ก็มักจะตายเพราะความตายเพราะปัญญาตัวเอง ในความฉลาดเช่นนี้เป็นการเอาตัวรอดที่เห็นแก่ตัว ฉลาดด้วยการเบียดเบียนคน เหมือนว่าตัวเองมีความรู้มาก มี ปัญญามาก แต่ก็เอาเปรียบผู้อื่น ก็เหมือนคน ตายเพราะคำพูด เอาคำพูดเป็นนาย ส่วนใหญ่ก็ตบัดสัตว์ตายเพราะคำพูดตัวเอง ก็ประเภทเดียวกัน มันเราต้อง ไม่คิดว่าตัวเอง เหนือคนอื่น หรือด้อยคนอื่น ชีวิตทุกคนสำคัญเท่ากันทุกคน เจริญพร